ด้วยงานกิจการพัฒนานักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง ได้จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบหกรอบ ณ วัดจันทร์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดให้มีการเข้าโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมจำนวน สาม รุ่น รุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรุ่นที่สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมรุ่นที่หนึ่ง ได้รับเกียรติจากนายอิทธิพลเสือม่วง รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการกล่าวเปิดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ซึ่งมีนายนิรุตสะบัว หัวหน้างานกิจกรรม นักเรียนนักศึกษา เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ โดยได้รับเมตตาจากพระมหาตโนดกนตาโพ เจ้าอาวาสวัดจันทร์ และพระวิทยากรวัดจันทร์ ตำบลทางพระ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ให้ความรู้อบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียนนักศึกษา ซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อปลูกฝังพัฒนาและเพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันดีให้กับนักเรียนนักศึกษา สำหรับนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติด้านการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตในสังคม และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบหกรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อสนับสนุนโครงการ หรือกิจกรรมอันเนื่องมาจากพระราชปณิธาน พระราชดำริ พระบรมราโชวาท หรือพระราชกรณียกิจ ณ วัดจันทร์ ตำบลทางพระ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งมีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าร้อย คน